กันรู้จักกันในเกมออนไลน์ก่อนเนาะแต่ว่าเราก็มี meeting เกมกันก็เลยได้เจอก็คือเป็นพี่ๆเขาก็นำพามาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไปนั่งดื่มที่ร้านอาหาร เป็นงานเพื่อนของเพื่อน คือเหมือนมีคนกลางเขาคอยเชื่อม ก็ชวนเพื่อนทางฝั่งนู้นแล้วก็เพื่อนทางฝั่งนี้มาเจอกันที่ร้านครับ
คือพอเราเล่นเกมมันก็จะมี commu อะค่ะเราก็จะเข้าไปคุยเล่นกันใน commu ตลอดซึ่งเราก็คุยกับเขาอยู่ตลอดนะเออตอนนั้นเราก็ไม่มีใครเนาะเออเขาก็เข้ามาคุยด้วยแล้วก็คุยไปก่อนเราตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไร
ก็คุยกันปกติครับ แต่ว่าพอคุยกันไปเรื่อยๆ มันก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่เก่งนะ แล้วก็จัดการสิ่งต่างๆได้ดี ก็เลยแบบอ่าเหมือนก็พอได้รู้จักกันมาเรื่อยๆ มันก็ทำให้แบบว่าชอบขึ้นนะครับ
เหมือนเราคุยกับเขาแล้วเราสบายใจอะเรารู้สึกว่าเออมันก็รีแลกซ์ดีแล้วเขาก็ดูเข้าใจเข้าใจเราอะเข้าใจความเป็นเราพอสมควรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้มาแบบเหมือนมาเร่งรัดเราหรืออะไรเลยก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยตามสบายอะไรเงี้ยเราก็เอออยู่กับเขาก็สบายใจ
ความเก่งของเขาครับ เก่งในสามารถจัดการสิ่งต่างๆ ได้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางแผนได้ดี เหมือนเขารักษามาตรฐานได้ดีตลอดเลยทำให้เราแบบไม่มีเหตุการณ์ที่ประทับใจแต่แบบว่ามันทุกทุกอันคือโอเคหมดเลย
คืออาจจะไม่ได้เราเราไม่ได้ชอบกันแบบว่าเอ้ยเราปิ๊งเราเจอแล้วเราปิ๊งกันอะไรขนาดนั้นนะคะแต่มันเหมือนเป็นความแบบเริ่มจากความเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยก็คือคุยสบายๆกันมาแล้วถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเออเราอยู่กับเขาเราเราไม่เครียดเราสบายใจเรารีแลกซ์เรารู้เป็นเป็นตัวของตัวเองแล้วก็จริงๆหลักๆเลยอ่ะคือเขาก็เป็นคนแบบเป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนจริงๆเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วเขาก็ช่วยเราคิดแก้ปัญหาหลายๆเรื่องมากอยู่กับเขาก็สบายไปหลายอย่างพอสมควร
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if You feel like I feel. Please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
คือสิ่งที่เขาเป็นอยู่ก็โอเคอะนะคะ แต่ก็อยากให้เขามองอนาคตด้วยกัน เหมือนกับว่าอยากให้อยู่เนี่ย อยู่มีอนาคตไปด้วยกัน ไปเรื่อยๆ ก็เราก็เห็นภาพเนาะ เราอยู่กับเขามาครั้งนึงเราก็เห็นภาพว่า เออ เราอยากจะ แก่ไปกับเขาอยู่ด้วยกันจนแบบว่า นานๆอะไรอย่างเงี้ย
I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh,
<chuckles> กับโอ๊ต ก็ อยากให้เขา มั่นใจในตัวเองมากกว่านี้ว่าเขามีศักยภาพ ในตัวเองเยอะกว่านี้มาก ก็คิดว่าอีกสิบปีข้างหน้า ก็อยากให้เขาแบบพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ คือเขาจะเป็นเหมือนสาย support อะค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาก็สามารถที่จะเป็นผู้นำได้
ก็ขอบคุณมากที่มารู้จักกันแล้วก็ช่วยกันดูแลกันมาถึงตรงนี้นะครับ สิบปีข้างหน้า มองกลับมาคงอยากจะ ให้รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ดีแล้วก็อย่าใจร้อน คิดให้เยอะๆจะได้ไม่ต้องไปเสียใจในอนาคตครับ
อยากจะบอกกับตัวเองว่าวันนี้เราก็ตัดสินใจดีที่สุดแล้วอะ เราก็รู้สึกว่าเราก็โอเคกับทุกอย่างในวันนี้แล้ว ก็อาจจะอยากขอบคุณตัวเองที่แบบเราไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจอะไรไปก่อนหน้านี้ เพราะว่า ทุกอย่างมันก็เหมือนใช้เวลาเนาะ คือกว่าจะมาถึงวันนี้มันก็ไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บ เราก็ใช้เวลา ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็คิดทบทวนมาดีแล้ว ก็คิดว่าสิบปีข้างหน้าก็น่าจะรู้สึกเหมือนเดิม ก็คือเราก็มั่นใจค่ะ
Don't bring me down, I pray, oh pretty baby. Now that I found you, stay, oh pretty baby. Trust in me when I say.